สวัสดีค่ะ มาพบกับปั่นกินแฟรีวิวกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้รีวิวของมานานมาก วันนี้นะคะ Namkhang จะมารีวิวเป็น Armband Heart Rate Monitor นะคะจาก Rockbros นะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นตัว Heart Rate นะคะ ตัวนี้เลยสายชาร์จนะคะ ก็มาพร้อมกับ คู่มือค่ะ ซึ่ง Heart Rate ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Heart Rate แบบเสียบชาร์จนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยๆ ซึ่งวิธีชาร์จก็ ง่ายๆ แบบนี้เลยตัว Heart Rate ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการวัดแบบ Optical นะคะ หรือว่าการวัดแบบที่ใช้เลเซอร์นะคะ ยิงเข้าไปที่ผิวหนัง เพื่อวัดอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ จากการที่ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันที่ใช้งานนะคะ หรือว่าตัวอุปกรณ์ที่เป็นไมล์จักรยาน หรือว่านาฬิกานะคะ ก็เชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรื่องสัญญาณถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว Heart Rate ตัวนี้นะคะ เป็นการวัดแบบ real time มีความ stable ค่อนข้างมากนะคะ ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาในระหว่างการใช้งานเนาะก็ถ้าเปรียบเทียบกับสาย heart rate คาดอกที่เคยใช้ในราคาที่ ไม่ค่อยแพงมากเท่าไหร่นะ ตัวนั้นนะคะ อย่างเช่นเราปั่นโซน 2 อยู่เนาะ heart rate ที่วัดได้อะมันจะมี heart rate มันก็พุ่งขึ้นไปแบบ 200 อะไรประมาณเนี้ยซึ่งตัวนี้ไม่มีแบบนั้นเลยในการวัดค่อนข้างเสถียรแล้วก็คงที่เลยทีเดียว และอีกอย่างนะคะที่ Namkhang ชอบมากๆ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถแสดงผลโซนของ heart rate ในระหว่างการออกกำลังกายได้นะคะ โดยที่มันจะแสดงผลตามสีของโซน heart rate นั้นๆนะคะ ไฟนะคะก็จะเปลี่ยนไปตามโซน heart rate ต่างๆ ตามนี้เลย เวลาเราใส่ไว้ที่แขนเนี่ยแล้วว่าเวลามันมีไฟกระพริบหลายๆสีอ่ะมันก็ดูเท่ดี มาถึงตัวสายนะคะ เป็นผ้าแบบไร้ค่านะคะทำให้เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างสบายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็รัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวขอบของผ้าเนี่ยเวลาใส่เข้าไปที่แขนอ่ะไม่บาดผิวไม่ทำให้รู้สึกระคายเคือง เวลาใส่แล้วออกกำลังกายอ่ะระบายอากาศได้ดีแล้วก็ไม่อมน้ำด้วยค่ะ ถ้าเทียบกับสาย heart rate แบบคาดอกนะคะที่เคยใช้มา Namkhang ค่อนข้างชอบเจ้าตัวนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาใส่สาย heart rate แบบคาดอกอะบางทีเราปั่นขึ้นดอยหรือว่าต้องใช้แรงเยอะๆอะหรือว่าโซนที่มันเป็นโซนแบบมากกว่า 4 ขึ้นไปอะ Namkhang อะโดยส่วนตัวนะจะรู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วหายใจไม่ค่อยออกเท่าไหร่เวลาใส่สาย heart rate ที่อกทีเนี้ยพอมันมีสาย heart rate ที่แขนแทนเนี่ยมันจะตัดปัญหาในส่วนของการที่มันจะอึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออก ซึ่งมันทำให้เวลาเราออกกำลังกายอะเราหายใจค่อนข้าง flow ขึ้นนะคะ โดยส่วนตัวนะชอบในส่วนนี้มากเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจจะใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวสาย heart rate ตัวนี้นะคะ มันเป็นแบบรัดที่แขนใครนะคะ ที่ใส่ชุดปั่นแขนสั้นนะคะ มันก็จะมีข้อเสียอย่างตรงที่มันจะเกิด tan line โอเคงั้นใส่ให้ดูเลยดีกว่า อย่างน้ำค้างเนี่ยจะชอบใส่เลยข้อศอกลงมานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเสื้อเราอะเวลาใส่แขนสั้นอะจะไม่ได้บังในส่วนของแดดตรงนี้ ข้อเสียก็คือว่าเวลาเราใส่แขนสั้นอะมันจะเป็น tan line สีขาวตรงที่เราใส่สาย heart rate ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอะค่ะใส่แขนยาว มันก็สามารถที่จะใส่ทับเจ้าตัวสาย heart rate นี้ไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครใส่แขนสั้นแล้วก็ไม่อยากให้มี tan line ตรงนี้นะคะ มันสามารถขยับขึ้นมาใส่ตรงต้นแขนได้ แต่ว่าในส่วนของตัวสายอะค่ะ มันไม่ได้ยาวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายหรือว่ากล้ามใหญ่ๆ คนที่มีต้นแขนใหญ่อย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็อาจจะใส่ขึ้นมาตรงต้นแขนไม่ได้ เพราะว่าตัวขนาดสายอะมันปรับได้ไม่มาก ประมาณนี้ โดยรวม heart rate ตัวนี้สำหรับน้ำค้างนะคะ ถือว่าทำค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ในราคา 1,000 นิดๆนะคะ ถ้าเทียบกับตัว heart rate ที่ใส่แขนอะของแบรนด์อื่นอะมันจะอยู่ที่ราคา 2,000 ถึง 3,000 ขึ้นไปนะคะ เท่าที่เคยเห็นมานะ ก็ตัวนี้ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็โอเคเลยสำหรับการใช้งานเพื่อวัด heart rate โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าเหมาะสำหรับชาวเราที่อึดอัดเวลาใส่สาย heart rate แบบคาดอกนะคะ ในส่วนของตัวความ stable ของอะไรทั้งหลายเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยสำหรับราคา 1,000 ต้นๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าดูกันว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ทุกคนดู